ไป สวัสดีตอนเช้าครับผม นำอาหารมาให้เจ้าด่างนะครับ ที่ผมเดินตรงนี้ที่ หน้าศูนย์หนังสือมอราชภัฏภูเก็ตนะครับ เอาให้ดูประตูทางเข้าด้านโน้นนะครับเข้ามอราชภัฏภูเก็ต แล้วก็ ตรงเนี้ยจะมีสวน ด่าง <laughs> มันชื่อด่างจริงเลยครับ เวลาเรียกชื่อแล้ววิ่งมาเลยเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรตั้งชื่อเล่นๆชื่อด่างโอ้ดีใจดีใจ นี่มันนี่มีไข่กับหมู มา เร็ว เร็วเร็วดีใจดีใจเห็นไหมครับ มันเป็นม้าในราชภัฏภูเก็ตนะครับ เมื่อก่อนมารวยก็มาเที่ยวเล่นกับด่างเนี่ยแต่ล่างตอนล่างมารวยไม่ค่อยมา มารวยตื่นแล้วนะครับแต่ไปเดินอีกจุดหนึ่งผมเลยแอบนี่มาถ้าถ้าเกิด มารวยเห็นมันจะวิ่งตามมาก็เลย รีบมาใหญ่เห็นนะครับ ไปไปกินไปกินไปกิน กินครับ <laughs> ดีใจ <laughs> ดูเลยครับ ดีใจขนาดไหน เวลามาเดินออกกำลังกายก็จะเนี่ยถืออาหารติดมือมาตลอด ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารกระป๋องนะครับเพราะว่าสะดวกในการให้ให้กินเด็กโอ้โอ้ดีใจดีใจ ตรงไหนดีครับ อ่ะตัวนี้ เป็นเพศเมียนะครับเพศเมีย หิวใช่ไหมหิวจัด หิวจัดใช่ไหมครับ หิวจัดใช่ไหมครับลูกหัวหน่อย ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อนครับ เอ็นดูครับ เอ็นดูกินไปเลย ไข่ต้มกับหมูพะโล้ ให้หมดเลย นี่ครับเจ้าด่าง มีเพื่อนก็นกเอียงนะครับเสียงดัง ดูหน้าหน่อยครับเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวไปทำที่นอนให้สะอาดนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเก็บขยะตรงนู้นนะครับมีอยู่ของนึง เราจะมีเสื้อ เอาเสื้อมาจากบ้านนะครับมาปูไว้เพื่อเขาได้นอนช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อืม ไป